การเงินของผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ครับเงินเก็บอย่างเดียวครับ
ก็ที่จริงที่จริง
เก็บอย่างเดียวครับ
ก็ที่จริงที่จริง
ปีหน้าเนี่ยบิวกิ้นอ่ะจะซื้อของที่พีพีอยากได้
下一个问题就是P P 明年的生日
มากๆมากๆมากๆให้ใช่ไหม
，Billkin 会给他买 P P 很想要的东西，是吗？
พี่กิน
ฮะอะไรผมผมก็เมื่อยผมก็ขยับตัวนิดหน่อยอ่าอ่า
อ่าโอเค
Billkin 还看了一下板子下面 P P 的衣服，然后在挪动。
แฟนๆว่าไงคะจะ yes หรือ no ดี
大家觉得这个问题是yes 还是no 呢？
ข้อนี้ อ่ะเปิดค่ะ เอ้
ไอ
ยพี่เขาตอบ yes แล้ว
เขาจะซื้อของขวัญที่มากๆรู้เหรออยากได้อะไร
ใช่ที่พี่อยากได้มากๆให้
วงเล็บแล้วก็เป็นไปได้จริงและเหมาะสม
รู้เหรออยากได้อะไร
然后P P 就说：“ 你知道你怎么你你知道吗？我想要
วงเล็บ เป็นไปได้จริงและ ตามความเหมาะสม
พูดแล้วนะอ่ะ
什么东西？”
อ่ะ
ตามนั้นเลย
เราโดนลงโทษแต่เราได้ของพี่
อืมใช่
เออใช่
อยากได้อะไรอยากได้อะไรรู้เหรอ
หืม ไม่เคยถูกอ่ะเขาก็จะบอกอะไรแบบเกินจริง
ไม่เคยไม่เคยพูดอะไรเกินจริง
然后Billkin 就说：“ 从来就没有呃真正的符合你的
พูดเรื่องจริงทั้งนั้น
อย่างเช่น
心意过，因为 P P 总是喜欢说一些很那种，
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวซื้อแคเมดให้อยากได้แคเมดเปล่า
อยากได้อยู่แล้ว
อ่
อ่าเห็นไหม
แต่มันมีเยอะแล้วไงเดี๋ยว
า
就是会一些是很难搞的
ซื้อซ้ำมีอย่างอื่นเปล่า
มี
东西。”然后
อ่ะได้เดี๋ยวไปจดแล้วอยากได้
Billkin 就你想要 Q 美吗？待会给你买Q 美。然后 P P 就说想要
มีเยอะเลยอ่ะ
ข้อสุดท้ายแล้ว
啊。